รายการตำนานและความเชื่อ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตำนานและความเชื่อครับผม วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องราวของ หนึ่งในพระอรหันตสาวกองค์สำคัญมากๆของพระพุทธเจ้า
ค่ะ
ท่านคือพระอนุรุทธเถระ ผู้ที่ได้รับการยกย่องว่ามีความสามารถพิเศษด้านทิพจักขุญาณหรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าตาทิพย์นั่นเองครับ
ใช่แล้วค่ะ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ
ข้อมูลที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้เนี่ยก็มาจากบทความที่ศึกษาเกี่ยวกับท่านโดยตรงเลย ชื่อว่าพระอนุรุทธเถระ ผู้เลิศทานทิพจักขุญาณเราจะมาดูกันว่า เอ๊ะท่านเป็นใคร แล้วพลังพิเศษของท่านนี่มันคืออะไรกันแน่ มีความสำคัญยังไง เอาละครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า ก่อนอื่นเลยนะครับ ถามก่อนเลย ท่านคือใครครับ พระอนุรุทธะ
ค่ะ พระอนุรุทธะเนี่ยนะคะจริง ๆ แล้วท่านเป็นพญาติสนิทเลยนะคะ ของพระพุทธเจ้า
โอ้เป็นญาติกัน
ใช่ค่ะ ท่านเป็นพระโอรสของพระเจ้าสุโกธนะ ซึ่งพระเจ้าสุโกธนะเนี่ยก็เป็นพระอนุชาแท้ๆของพระเจ้าสุทโธทนะ พูดง่ายๆก็คือเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเจ้าชายสิทธัตถะหรือพระพุทธเจ้าของเรานี่แหละค่ะ
โห ชาติตระกูลสูงส่งมากนะครับ
สูงส่งมากค่ะ แต่ว่านะสิ่งที่น่าสนใจมากๆ คือท่านตัดสินใจออกบวช
ครับผม
ออกบวชพร้อมๆ กับกลุ่มเจ้าชายศากยะอีกหลายพระองค์เลย อย่างเช่น พระอานนท์ พระภัททิยะ
อ๋อ แสดงว่าท่านสละตำแหน่งสละความสุขสบายทางโลกหมดเลย เพื่อมาทางธรรม
ถูกต้องค่ะ ตรงนี้ล่ะค่ะที่เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากๆ คือ การสละความสุขสบายในฐานะเจ้าชายศากยะเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะคะ ชีวิตในวังนี่คือเพียบพร้อมทุกอย่าง
ใช่ครับ
แต่ท่านกลับเลือกที่จะมาสู่เส้นทางของการปฏิบัติธรรม การฝึกฝนตนเอง ซึ่งต้องบอกว่าต้องอาศัยความเพียร ความมุ่งมั่นอย่างสูงมากๆเลยค่ะ
แล้วการปฏิบัติของท่านเป็นยังไงบ้างครับ ราบรื่นไหม
มีบันทึกไว้นะคะว่าช่วงแรกๆที่ท่านบวชเนี่ยก็ประสบความยากลำบากอยู่เหมือนกัน
อ๋อเหรอครับ
ค่ะ คือจิตใจยังมีความฟุ้งซ่านอยู่บ้าง ตามประสาคนที่เคยอยู่ในความสุขสบายอะนะคะ แต่ด้วยความมุ่งมั่นที่แบบแรงกล้ามากๆ ท่านก็ปลีกวิเวกเพียรปฏิบัติอย่างหนักเลย จนในที่สุดก็สามารถก้าวข้ามอุปสรรคเหล่านั้นไปได้ แล้วก็บรรลุเป็นพระอรหันต์ในที่สุด
สุดยอดเลยครับ ความพยายามนี่สำคัญจริง
ใช่ค่ะ เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นพลังของการอุทิศตน แล้วก็ความสำคัญของการฝึกฝนจิตใจอย่างแท้จริงเลยค่ะ ไม่มีอะไรได้มาง่าย
ๆ ครับ แล้วความพยายามอันยิ่งยวดนี่แหละ ที่นำมาสู่ความสามารถพิเศษที่โด่งดังของท่าน คือทิพจักขุญาณหรือตาทิพย์ตรงนี้แหละครับที่ผมว่ามันน่าทึ่งมากๆ มันคืออะไรกันแน่ครับไอ้ตาทิพย์เนี่ย
ๆ ค่ะ ตามที่อธิบายกันไว้นะคะคำว่าทิพย์จักขุญาณเนี่ย